ดูมันเล่นดูมันเล่นดูมันเล่น เล่นฮอเราใช่ไหม อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เอาไม้โดนแฟดเอง โอ้โหทีเดียว3คนรวดเลย อันนู้นบอท เรียบร้อย ผู้เล่น5คนแล้ว เฮ้ย โอ้โหแอบตรงนี้ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วผม วันนี้เราจะมาเล่นปืน RPD ครับผมซึ่งเซตนี้นี่ถือว่าโกงอยู่ครับผมเซตนี้นี่ถือว่า แรงดีดแนวตั้งแบบนิ่งมากครับผม ซึ่งเซตนี้เนี่ยผมเคยเล่นผ่านก็ถือว่าคุ้มมากเซตนี้ครับผม ก็คือจะควบคุมแรงดีดแนวตั้งล้วนๆเลยครับผมกลีบหลังครับผมควบคุมแรงดีดแนวตั้ง 13.2% นะ ลำกล้องครับผม นี่ผมควบคุมแรงดีดแนวตั้ง 13.1% แรงดีดแนวนอน 3.2% ระยะ damage 30% และความแม่นยำมันเล็ง 7.8% ครับผมแล้วก็ใต้ลำกล้องครับผม ควบคุมแรงดีดแนวตั้งเหมือนเดิมครับผม คือที่ผมใส่นี่ไปเพราะว่า มันจะเพิ่มความไวในการเล็ง scope ด้วยผมแล้วก็ เลเซอร์ผมใส่ให้มันเล็งเร็วขึ้นแล้วก็ให้มันแม่นยำขึ้นผมแล้วก็ กล้องนี้ก็เป็น Red Dot 2ครับผม เซตนี้จะยิงแบบยิงควบคุมแรงดีดมากผมควบคุมได้ดีมากผมแต่ว่าจะข้อเสียคือมันจะเล็งช้านิดหน่อยครับผมมันจะเล็งช้ามากๆครับผม ถ้าไม่พลาดก็ไปเล่นกันเลยครับผม มา ปืนคู่ใจ แสดงว่าไอ้คนเมื่อกี้น่าจะตายแล้ว โอ้ย ดูมันเล่นดูมันเล่นดูมันเล่น เล่นฮอเราใช่ไหมได้ เจอนี่ไปหน่อย ปืนราชทาน พูดว่าปืนพระราชทานอยู่เลยมันมาจากไหนวะนั่นน่ะ โอ้มันมีของที่มันปืนที่มันแต่งเองด้วย ทิ้งแฟลชธรรมดา เฮ้ยเก็บนี่มาทำไม รีบชิ่งเถอะรีบชิ่งเถอะ เฮ้ย reload แล้วนี่ เฮ้ย มีคนอีกแล้วตรงนั้นอ่ะ โอ้โหรถเลยทีนี้ ถ้าเรายิงนี่มันต้องเล่นเราแน่นอนเลย เดี๋ยวต้องเล่นมันก่อน ต้องคัตเตอร์ไตไปเล่นมันก่อน ไม่โดนนะแต่พาหนะ ไปข้างบนแล้วมันวิ่งไปข้างบนแล้วฮอเราโหพังเลยมันยิงฮอเราทิ้งเลย ชั่วร้ายขนาดไหนนี่ถึงกับขั้นยิงฮอทิ้งเลย ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ระยะไม่ถึงว่ะแล้วไปยิงกันตรงนู้นเฉย อะไรครับเนี่ยไปยิงกันตรงนู้นซะงั้น ตะกี้มันน่าจะรู้ตัวนะยิงสกิดมัน ต้องระวังหน่อย เอาคนโดน K9 ฆ่าแล้ว นู่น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  มีตัวนู้นอีกตัวนู้นนู่นนู่นนู่นนั่นผู้เล่น ไอ้ผู้เล่นตัวนั้นอ่ะ นะบินลงกลับที่เดิมนะ ช่วยได้เหรอไฟสตันนี่ คว้างไปก่อนอีกทีนึง ไม่โดนเว้ย รอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง เอ้าไม่โดนแฟดเอง โอ้โหทีเดียว3คนรวดเลย โดนแฟดสตันทีเดียวบินลงมาล่อนลงมาให้โดนแฟดเอง ความคิดเป็นยังไงไม่เห็นเลยว่ามันมีแฟลช ว่าเราขว้าง flash stun อยู่ ลืมไปนี่เวลาขว้าง flash stun นี่มันไม่บอกตำแหน่งว่า flash stun มันมาตรงไหนบ้างนะ เราต้องเก็บ stun นี่ก่อนเก็บ stun ก่อน stun เนี่ยจำเป็น โอ้โห อันนี้มีอะไรบ้าง อีกตัวนึงก็ฆ่าได้นะไกลโอ้โห รถถังโอ้รถถังเนี่ยตัวการเลย เลือดเราไม่ได้เสียหายมากนะ โอ้โหเอายามันให้ทำไมเนี่ย เก็บนี่ก่อน เฮ้ยบอทแค่บอท แค่บอทเฉยๆ เหลือผู้เล่น20คนแล้ว โอ้โหรถถัง2คัน เราไม่ได้ใส่ perk เจาะเกราะมาด้วย เอ้ยแต่ว่าเราต้องเอ้ยแต่เรามี Cluster Strike ดีกว่าเราเลิกอาชีพ Cluster Strike มาก็ยังได้อยู่ ก็ยังพอโคตร ยังไม่มีใครขับรถถังทีนะ ขี่สโนว์บอร์ดมานี่หว่าเสียง เครื่องสัญลักษณ์เงียบปะเนี่ยรู้เลยว่าขี่สโนว์บอร์ด มันไปเอารถถังแน่นอนเลย มันต้องไปเอารถถังแน่นอนเลยผมคิดว่านั้นนะ เพราะว่ามันมีคนนึงขี่สโนว์บอร์ดไปทางนู้น อันนู้นบอท เรียบร้อย อุ้ยข้างหลังข้างหลังอุ้ยอุ้ย นายไม่เกี่ยว ต้องชิ่งหนีก่อน ไงทีนี่มีคนคนหนึ่งขับรถถังแล้ว เดี๋ยวนะ รถถังขับแต่ ยังนิ่งเฉย มัน player หรือว่านั่น โอ้นี่มันไอคนที่มันใช้โฮเกอร์ฆ่านี่หว่าจำชื่อได้เป็นอย่างดี ดักแคมป์ตรงนี้ก็ได้เว้ยแต่ว่าวงมันแคบขึ้นแล้วอ่ะ เอาออกจากรถถังซะงั้น ยังไงนี่อยู่ดีออกจากรถถังแล้ว อะไรของมันเนาะออกจากรถถังซะงั้น ผู้เล่น5 คนแล้ว เฮ้ย โอ้โหแอบตรงนี้ โอ้โหดูมันเล่นแหนบตรงนี้ ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมผมถึงโดน damage นั่นแหละว่ายิงมาจากตรงไหน แหมเอ้ยแอบตรงนี้เลยดูอะดรีนาลีน โอ้โห อะดรีนาลีนมันเยอะมาก เฮ้ยเหลือ2คนแล้วเหลือ2คนแล้ว เฮ้ย ยิงมายังไงนี่ โดดโอ้โห ใช้ได้เนี่ยใช้ได้โหดใช้ได้เลย ปืนนี้มันก็โกงดีนะแต่งเซตนี้มันก็ดี